โอ้ยไปทำอะไร
นู่นนี่ไง
โอ้ตายแล้วไฟขัด น้ำเฉยเลย โอ้อันนี้ แล้ว ตีพื้นแล้วตีพื้นแล้ว เกิดสวยๆครับ นี่พ่นแล้ว สวยงาม นี่สีพื้นแล้ว ครับ เกิดลูกค้าเกิดใหม่นะครับเนี่ย เกิดใหม่เลย เกิดใหม่โดยช่างเล ช่างเล กำลังเตรียมงาน กำลังพื้นแล้ว แซ่บบ่ก้อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เสียที่บ่ขมเนาะโอ้ดีบ่ขมว่ะ
ครับ
มันต้องดีขมๆเลย แจ็คถุงนึงอีกถุงพอดีป่ะ เขาบ่ได้เอาดีอยู่ของมากว่ะ เขาจะดีจังเลย แต่เนื้อมันหอมดีเนาะ
เออเนื้อหอม
เนื้องัว
ตับยังหวานเนาะ
เนื้อมันบ่เข้าอย่างเดีสังเกตบ่วะ
เออเนื้อของเขาตับหวานอยู่แล้ว ยำคุณ
เนื้อมันหอมดี เนื้องัว ผมมันเขาเจ้าขาแบบบ่ไงว่าขาสดๆเนาะ
โอ้
ขาเองขาคือบ้านเขาขาได้ไหม
โอ้
ไม่ได้เอาซอสเอาหยังคือ ในโรงขาสัตว์ดิ
แบบขาเลย
ขาแบบธรรมชาติเชือดเอาเลยเนี่ย ขันลงขาสัตว์เขาเอาแนวซอสมาซอสให้มัน มันเนื้อมันเลยแบบ เป็น เป็นแล้ว
เนื้อมันสด
สังเกตเบิ่งนะ มันบ่คือขาธรรมชาติ ขาแบบนี้ โอ้เกิดเตรียมงานแล้ว เตรียมงานแล้ว เจน เจนนุ่นเป็นไร นะ
กลับบ้าน
นุ่นกลับบ้านอ้าวกลับทำ
กลับบ้านค่ะ
<laughs> กลับห้องกลับห้อง
ยืด
อ๋อกลับห้องไม่ใช่กลับบ้าน แก้วไปไหนอ่ะ
ไม่ไปไว้จ้ะ
เฮ้ย
ไม่ไปไว้จ้ะ
ไปเลยนะ ไปเลยนะ
ไปไว้จ้ะ
ไปไหว้สัตว์
จ้ะ
สะ
ไม่ใช่หมาแต่บ้า
อะไรนะอ๋อ ฮะ ไปวัด
ไป ไหว้ พระ
ไปไหว้พระโอ้ เฮ้ย ไอ้ เรื่องก็ไม่แปลให้ ไม่ไหวเลยไหว้พระ ไหว้พระ
ไหว้พระ
ฮะ
ไหว้พระ
เออไหว้พระ โอ้ตายแล้ว ฟังผิด นึกว่าไหว้อะไรนะโอ้ FC เขาคอมเมนต์มาบอกว่าน้อง น้องน่ารักเขาบอก ก็เลยบอกว่าอ๋อเขาเป็นช่าง เขาเป็นช่างที่อู่ สองคนเลย เขาบอกน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะซื้อ เดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาให้ซื้อ <laughs> จะทำหน้าอย่างนั้นพี่ เหมือนไม่มั่นใจเลย ให้เขาโอนมาก่อน อ้าว โอน มานะครับ ที่จะซื้อให้ขนมให้ น้องซีน กับน้องนุ่นนะครับ096นะครับ4123764นะครับผม เบอร์นี้เลยนะครับ น้องนุ่นบอกอยากกิน KFC ใช่ไหม KFC ป่ะ KFC KFC โอเค เดี๋ยวจัดให้น้องนุ่นเอ้ยน้องซีนกับนุ่นสองคนนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องMANA channel ครับ ขอบคุณครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนน้องซีน หันหน้าไปดิ เออ เออ